เครือข่ายพัฒนาการศึกษา อำเภอสูงเนิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ กลุ่มโรงเรียนมะเกลือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ผู้บริหารสถานศึกษา จำนวน สิบสอง ท่าน นำโดย นายประเสริฐอิ่มสันเทีย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเบน ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มโรงเรียนมะเกลือ นายชลทิศแนวถาวร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองม่วง นายปณิธานเปรื่องนนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังรางน้อย นางสุวพิชชาคนใจบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งสะแบง และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สันติ นางนงเยาว์สิริโสม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไม้ตาย นางกิตินีมีวันนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนชินวงศ์อุปถัมภ์ นางเขมจิรา พรหมปราณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเลา นางนีรนุช ชินทุมพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเกลือใหม่ และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่โคกสูง นางสาวทิพย์วิมล นิทรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ นายประจวบทองประดับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุตาสง นายสัญญาอนันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังรางใหญ่ นายรัฐพลคำไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเกลือเก่า ศาสนาการบริรักษ์บำรุง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คน คำขวัญประจำกลุ่มโรงเรียนมะเกลือ สามัคคี ร่วมมือ ช่วยเหลือ พัฒนา แหล่งเรียนรู้ในเขตบริการประจำกลุ่มมะเกลือ ได้แก่ วัดป่าภูผาสูง ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เขาสามสิบส่าง ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนลุงนิน การนิเทศและเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมของกลุ่มโรงเรียนมะเกลือมีดังนี้
กลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ประกอบไปด้วยโรงเรียนจำนวน สิบห้า โรงเรียน ซึ่งมีรายนามผู้อำนวยการสถานศึกษาดังนี้
นายพรพัฒน์ เกื้อธิติพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกมะกอก กรปกลางอุปถัมภ์ ประธานกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน นายประภัส สิริโสม ผู้อำนวยการโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุใหญ่ รองประธานกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน นายแพรุ่งศรีโนรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทะเลเสมาประชาสรรค์ รองประธานกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน นางสาวสุภรัตน์ วงศ์สวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกแจ้ง เลขานุการกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน ดอกเตอร์พิเชษฐ์ โคนกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ นางสาวนันทภัค แพงมา รองผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ นายอินทรพล ไสยรส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่นท้าวอโศกวุฒิกรสงเคราะห์ ดอกเตอร์เทวฤทธิ์ สิทธินอก ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี นางกันตินันท์ ลาเกิด รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี นางสาวพันพรัทธาเสถียรดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี นายบุญช่วยคำไทยกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะเพง นายสมโชคชัยดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้มกบงาม นายบุญส่ง ก่ำสะน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนเสมาวิทยา นายสุรเดช พึ่งโคตร ผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยา นายกิตติศักดิ์ หงบัวพา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้อยกุดค้า นายสุภวุฒิ แนมกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนแหลมทองวิทยานุสรณ์ และนางนิสราเขียนสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกุดเวียน
มีนักเรียนจำนวน สองพันสองร้อยหกสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน กลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน มีการจัดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ โดยมีเป้าหมายเพื่อสืบสาน รักษา และต่อยอดสู่งานอาชีพ โดยบูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นที่สำคัญ ตามเส้นทางโคราชจีโอปาร์ค ดังนี้ แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์เมืองเสมา แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์พระนอนหินทราย แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ปราสาทเมืองแขก แหล่งหินตัดบ้านส้มกบงาม แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ปราสาทเมืองเก่า นอกจากนี้ กลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินยังมีการจัดกิจกรรมอื่น ๆ ที่ได้ดำเนินการร่วมกัน ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนร่วมกัน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้คู่คุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
กลุ่มโรงเรียนกุดจิกนากลาง อำเภอสูงเนิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ มีจำนวนโรงเรียน สิบห้า โรงเรียน คณะผู้บริหารกลุ่มกุดจิกนากลาง มีทั้งหมด สิบสี่ ท่าน นำโดย นายธีรศักดิ์ ตุลานจิตติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองคอน ประธานกลุ่ม นายสมพร พิทักษ์ตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสลักใด รองประธานกลุ่ม นายจตุพร เจริญรักศิวะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง รองประธานกลุ่ม นายอดุลปิตาระเต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาใหญ่ เสถียรราชรัฐพดุง และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยตะค้อ นายจารึกเลิศสำโรง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนากลาง นายอิทธิฤทธิ์ แดขุนทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนค่าวิทยา นางพวงเพชรเสถียรรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดขมิ้น นางสาวสุปราณีแก้วมาพเนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอน นางสาวสิริวัลอ่อนหนองว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดปลาเข็งเหมืองลี่ นายวิชาญจตุพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดจิก รัชชุสิริอนุกูล นางสาวกิตยาสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนโค้งยางวิทยา ว่าที่ร้อยตรียอด เหลื่อมศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนจตุรคามสามัคคี นายจิรยุทธ เพ็งลองตอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกหินเหล็กไฟ และนางสาวขวัญแก้วสุทธิกุญชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดหัวช้าง จำนวนบุคลากรทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คน คำขวัญกลุ่มโรงเรียนกุดจิกนากลาง สร้างโอกาส พัฒนาความรู้ สู่อนาคตที่ยั่งยืน แหล่งเรียนรู้ในกลุ่มโรงเรียนกุดจิกนากลาง ศูนย์การเรียนรู้หมี่โบราณบ้านกุดจิก การนิเทศและเตรียมความพร้อม กิจกรรมของกลุ่มโรงเรียนกุดจิกนากลาง